มมาจ้ะคุณผู้ชมมาร้องเพลงนี้กันค่ะใครอยากเป็นเศรษฐ
อ่า ฉันละเซ
ี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ฉันละเซ
ใครอยากขี่รถ
ฉัน
ฉัน
เบนซ์
ละเซฉันละเซ
น่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากแช่ออนเซ็น
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เอาเป็นว่าวันที่ 16 รวยแน่นอนคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเปิดมาดูบันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุก
เออ
เออ
เรื่องลอตเตอรี่
ร้องกี่เพลงไม่รู้ต่อหนึ่ง
เดี๋ยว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 
อันนี้แซวเล่นนะคะเพราะว่าอีกแค่ 3 วันเนี่ยค่ะเศรษฐีหน้าใหม่จะเกิดขึ้นมากมายค่ะ
ข่าวอะนะแม่เราเอ ย เออ
อ่า
วันนี้พาตามไปดูนะคะท่านนี้เลยลูกทุ่งชื่อดังค่ะแม่บัวผันไง
ค่ะ อ่า
บัวผัน ทังโส
ใช่นะคะล่าสุดนะคะโอ้โหแกปังมากนะคะต้องใช้คำว่าปังอยู่เด้อ
ยังไงคะ
อ่า
ขึ้นโชว์เวทีหมอลำงานแสดงละครต่างๆมากมายที่สำคัญแม่เป็นคนหัวสูงนะคะ
โอ้โห
ดูสิก้าวผมอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหปังอีกปังไม่ไหวค่ะ
เออ เจ็บกระหม่อมแทนเลยอะแม่
จริงนะคะแต่ว่าเรื่องเสี่ยงดวงเนี่ยไม่เข้าใครออกใครค่ะลองช่วยหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลซะหน่อยค่ะ
เออ ค่ะ
อืม
ไม่แน่นะคะภาพนี้เลยคุณผู้ชมแม่มาจ่ายตลาดอยู่ดีนะคะก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีก็ได้นะคะคุณขา
เอ
เออ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะนะคะเจอแผงลอตเตอรี่ที่ตลาดสดระหว่างรอแม่ค้าสับไก่อยู่ค่ะ
อ
อืม
เอาสับไก่นานฉันก็มาแผงตลาดหน่อยอายายเลขอะไรล่ะนะจ๊ะพุ่งไปเลยนะจ๊ะแล้วก็โหวัดดวงไปค่ะ16 ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ
เลขไหนอะ
อาจจะได้เป็นของขวัญวันสิ้นปีหรือเปล่าตั้งหน้าตั้งตากันให้ดีเพราะว่าเราจะพาไปซูมซูมซูมเห็นแต่เลข2หรืออะไรไปดูเลยค่ะ
จ้า อืม
เออ
2 3อีก โอ้ ฉันละมันสิออก
นาน เนี่ยว่ามันสิออกนาน
ไม่แน่นะ มันสูญหลายแม่นบ่
อืม
นี่
อืม เพิ่นไปทะเลเพิ่นฝันในเลขนี้พี่น้อง
ค่ะเมื่อสักครู่เพิ่นบอกว่าไปทะเลมันฟันในเลขนี้
โอ้โห เออ
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่พี่วัวผันหยิบมาหลายเลขมากแล้วจดไม่ทันตาลายไปหมดเลย
ค่ะ เธอไม่เห็นเลยเลข2เต็มไปหมดเลยน่ะนะ
เอาอีกแล้ว
2 ใบ 2 ใบอัน
งวดที่แล้วเธอก็บอกว่า2เยอะแล้วเป็นไงล่ะโอ้โห
โอ้ย
ไม่เธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่ถูกอ่ะ
เออ
อ่ะอุ้ย
อุ้ยเนี่ยแหละคนถูกมักไม่บอก
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวดิฉันประมวลให้ดูเพราะว่า
อ่า
เออ
ทำเป็นสถิติไว้เลยว่าเรานำเสนอข่าวอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาประมวลให้ว่ามันปัวปัวปัว
เออ
เออที่พี่แจ๊คพูดหมายถึงสถิติตัวเลขที่แท้จริง
ยังไงบ้าง ใช
จ้า
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นค่วามเชื่อส่วนบุคคล
ของดิฉันด้วยนะคะส่วนตัวจริงๆ
ใช่
<laughs>
ค่ะ
ก็รอดูกันได้คุณผู้ชมค่ะ